ฮะ
สาวเขาแสกแม่นแล้วครับ
สาวเขาแสกบ่ภูมิใจ อันนี้มาเจอกันบ่อยแล้วแม่นบ่
ตุ้ยครับน้องตุ้ยมาแล้วครับ
น้องน้องอย่างครับ น้องตุ้ยอ๋อ
น้องตุ้ย
อันนี้เป็น อันนี้เป็นลูกค้าหรือบ่ครับ หรือเป็น เป็นแม่ค้านะป้าดโตแม่ค้างามขนาดนี้เลยวะนี่ โอ้รูปหัวใจพร้อม แม่นไผมากก็ต้องมาถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ โอ้ย นี่ครับโอ้ยสวยงามอีก ตอนนี้นะครับก็เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีเรากำลังจะเดินทางไปที่ ท่าฝรั่งวังสีครามนะครับ สถานที่ท่องเที่ยว อันดับหนึ่งของภูมิใจของท่าแขก
ของท่าแขกแม่นแล้วครับ
อ่าท่าฝรั่งวังสีครามนะครับ ด้านหน้าเพื่อนๆจะเห็นภูเขาลิบๆนะครับ มีหมอก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาชมเส้นทางธรรมชาตินะครับ ไปท่าฝรั่ง นี่ครับวงเวียนน้ำพุ
นี่ กลางตัวเมืองท่าแขก
กลางตัวเมืองแล้ว น้ำพุ
เป็นว่าหลักสองเลย
หลักสอง นี่ครับด้านหน้าของเราก็จะเป็นภูเขานะฮะ เส้นทางไปยังท่าฝรั่งวังสีครามนะครับ วิวนี่สุดยอดมากนะครับท่าแขกเมืองแห่งขุนเขานะครับ นี่ครับเส้นทางไปยังท่าฝรั่งวังสีคามนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อยู่ด้านหน้าของเรานะครับ เป็น ที่จอดรถและก็ ทางลงนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวน่าจะอันดับหนึ่งนะครับของเมือง ท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวนะครับ นี่ครับจะอยู่ด้านล่าง เป็นหุบเขานะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ คนจะเยอะหรือเปล่าวันหยุดนะครับ นี่ครับที่จอดรถนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึง ท่าฝรั่งวังสีครามแล้วนะครับ นี่ ยินดีต้อนรับนะฮะ ตอนนี้ก็ แปดนาฬิกานะครับ โอ้นี่ครับ
ดูกันอีกแล้ว
ทางเข้า
สบายดี
โอ้
สาวเผาแสก
ฮะ
สาวเผาแสกแม่นแล้วครับ
สาวเผาแสกว่ะภูมิใจ อันนี้มาเจอกันบ่อยแล้วแม่นบ่
น้องตุ้ยครับน้องตุ้ยมาแล้วครับ
น้องน้องอย่างครับ
น้องตุ้ย
น้องตุ้ยอ๋อ
น้องตุ้ยแม่น
น้องตุ้ย น้องตุ้ยเป็นเจ้าหน้าที่อยู่นี่
เป็นพนักงานต้อนรับ
เป็น เป็นพนักงานต้อนรับเป็น พี อาร์ เออ แม่นแล้วครับ <coughs> อ่า
แม่นแล้วครับ เดี๋ยวให้น้องตุ้ยแหละพาเจ้าทัวร์ท่าฝรั่งตอนเช้าเลยย่างชมวิวงาม
แม่นบ่ ครับตอนนี้น้องตุ้ยนะครับ เพิ่นก็จะพา พาย่างนะครับ พาย่างเบิ่ง อ่า พาเดินเล่นนะครับ น้องตุ้ย เป็นพนักงานต้อนรับนะครับ ที่ ท่าฝรั่งวังสีคามนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นอย่างเนาะครับ น้องตุ้ยตรงนี้
อ่า
ทางลง
โดยอันนี้จะเป็นทางลง แบบแขกแขกลงไปจะมีอ่า
ครับ
มีตูบ
ครับ
โดย
อืม
ตูบลงไปนั่งเล่นชมวิว
อ่าอ่า
นั่งกินอาหาร
ครับ
โดย
ร้านกาแฟก็มีเนาะ
โดยอันร้านกาแฟก็มีกาแฟจะเป็นอันนี้
อ๋อ ครับ
แต่ว่าอันแขกที่มาแบบอยาก เช็กอินห้องก็เข้าไปในห้องกาแฟได้
ครับ
โดย
อ๋อเป็นห้องหมายถึงว่าอันนี้เป็นห้องแอร์เนาะ
แม่น
อ๋อครับไอ้มื้อนี้เป็นนักท่องเที่ยวหลายอยู่วะ
อ่า เสาร์อาทิตย์น่าจะหลาย เพราะว่าแขกส่วนหลายก็มาแบบเสาร์อาทิตย์
อ๋อ ครับแต่ว่าตรงตรงตรงแพซุ้มนี่บ่ได้เสียเนาะ
อ่าโดย
เสียค่าซุ้มอยู่วะ
โดยมี ถ้าแขกจะลงนั่ง อ่า แพแม่น อั่น มีค่าบริการนำ
อ๋อ
ค่าตูบจะมี อ่า ตูบน้อยกับตูบใหญ่ราคาจะต่างกัน
ครับ
โดยตูบใหญ่ละเจ็ดสิบ ตูบน้อยละห้าสิบ
ห้าสิบพัน
อ่า โดยแม่น
อ๋อห้าสิบพันนี่กะห้าหมื่น
แม่น ห้า
แม่นอยู่บ่ฮะ
โดย
อ๋อครับพาพาย่างลงไปได้อยู่วะ
ได้
โอ้ครับป่าป่านี่ครับน้องตุ้ยนะครับ จะพาเราลงไปข้างล่างนะครับ โอ้น้ำเป็นสี สีเขียวมรกตหรือเปล่าเนี่ย
โดย เพิ่นเอิ้นว่าเป็นสีคราม
สีคราม โอ้ นี่ครับ นี่นี่
อันนี้จะเป็นวิวบ้านพักเรือนแพ
ครับ
โดย
โอ้ สวยงามครับ
สำหรับ
สวยงาม
สำหรับบ้านพักเรือนแพจะมีพิเศษแบบคือ อ่า เสาบ้านพักจะมีเรือลำหนึ่งให้ขี่ฟรีตลอดเลย
ครับ อ่า เรือคายัก
โดยแม่นเรือคายัก
อ่า โอ้พูดเลยเนาะที่เพิ่นกำลังไปอยู่หั่นแหละเนาะ
โดยแม่น
โอ้ อันนี้มีรูปหัวใจพร้อมแม่นไผมาก็ต้องมาถ่ายอยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้ย นี่ครับโอ้ย สวยงามอีหลีเมื่อคืนนี่ฝนตกหนักขนาดเนาะ
อยู่ อยู่นี่บ่ได้ตก
อ้าวบ่ตกบ่
แม่น ถ้าตกน้ำจะ น้ำจะขึ้น อ่า แต่ประมาณนี้
อ่า
อันที่ลิ้น ที่วิวลิ้นหั้นนะแต่ประมาณนี้
ครับ อืม แต่วิวสวยงามขนาด โอ้เบิ่งในกล้องงามขนาดเลยภูมิ
วิวตอนเช้างาม
เออ เมื่อเช้านี่บ่แม่นมีหมอกหลายขนาดเลยบ่ครับนี่
โดยมี
อ่าเข้ามาสวยในจักหน่อยนะมื้อนี้เนาะมาสายเนาะ
แม่น ห้าโมงหมอกขึ้น
ครับ โอ้ฝั่งนี้เป็น อันนี้คือเป็นหมองนั่งกินข้าว
โดย
อ๋อ นี่ครับ มันจะมีฝั่งนี้ตรงออกไปนี่ก็จะเป็น
โดย อ่า
อันตรงไปนี่เป็นแม่น้ำโขงหรือเปล่า
โดย อัน น้ำที่ไหลไปแม่นไหลฮอด อัน ขัวเหล็กน้ำดูนเลย ฮอด อัน น้ำของหั้นเลยสาขาน้ำของเลย
อ๋อ
ไหลลงนั้นเลย
ครับ อ๋อ
อ่า อยู่บ้านนี้เพิ่นเอิ้นว่าน้ำโดน
น้ำโดน
หรือว่าน้ำห้วย
น้ำห้วย
แต่ว่า แต่ว่าจะบ่คือ อั่น บ่อนอื่น
ครับ
อยู่จุดนี้มันจะเป็น อั่น น้ำเขียว น้ำสี
อ๋อ น้ำสีเขียวเป็นแบบนี้เนาะ
แม่น
อ่ะยิ่งถ้าถ้าบ่แม่นหน้าฝนแห้งใสเลยนะ แม่นบ่
แม่น แม่น
เออนั่นไงเห็นป่าเลยนะ
โดยปกติจะเห็น
อันนี้ป่าหยัง
อัน น้ำ น้ำจะ อัน ใสกว่านี้
ครับ
เห็นดี เห็นปลา แต่ว่าอันนี้น้ำอยาก
อืม มันขุ่นเพราะว่าฝนมันตก
บ่อยากใสปานใด แม่น น้ำหากะลดเด้
ครับ โอ้นี่ครับท่าฝรั่งวังสีครามนะครับ พูนนะครับเพื่อนกำลังเล่นพายเรือคายักกันอยู่ครับทางพุ่น เป็นจุดที่พักเนาะครับตรงนั้นเนาะ นี่ครับน้องตุ้ยก็อยู่นี่เบิดมือเนาะ อยู่เบิดมือเลย
อยู่นี่เลย
ครับให้คำแนะนำนักท่องเที่ยวพวกนี้นะบ่
อ่า
หรือว่า เฮากะ เฮ็ดเฮ็ดงานทั่วไปนี่บ่ครับหรือว่าจั่งใด
บ่ อัน ที่อันที่งานประจำที่งานหลักที่แบบว่า
ครับ
อัน พนักเป็นพนักงานต้อนแขกอยู่ทางเข้า
อ๋อ
แบบว่าแขกเพิ่นเข้ามาแล้วก็แนะนำเพิ่น
ครับ
บางบางกลุ่มที่เพิ่น อั่น บ่เคยมาเนาะเพิ่นยังบ่รู้ก็แนะนำให้เพิ่นลงโซนนั้นโซนนี้
อืม ครับ
แบบคือว่า อั่น อยู่ท่าฝรั่งเพิ่นจะจัดสามโซน
ครับสามโซนอันนี้
อ่า อันนี้
อ่าฝั่งนี้ก็ เป็นที่พักนะครับเนาะ
โดย
ที่พัก โอ้สวยงามครับพระอาทิตย์ขึ้นแดดกำลังมา นะครับเมื่อมาท่าฝรั่งนะครับก็ต้องนี่นะครับมาเบิ่งสินค้านะครับของฝาก อ๋อนี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งแผนผังนะครับ แผนที่การท่องเที่ยวนะครับของท่าฝรั่งนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น ของเล่นนะครับของเด็กน้อย เสื้อผ้า ของฝากนะครับก็สามารถมา ที่นั่นได้ นี่ครับอันนี้ก็เป็นพวกเสื้อผ้านะครับเป็น ชุดอาบน้ำนะครับมีชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำมีอยู่บ่ครับ
มันจะใส่ดิ
อ่า
ถ้าเป็นชุดว่ายน้ำนี่จะเป็นชุดกีฬากับโซ่
อ๋อครับครับ
ถามกันเนาะ
ก็มีไว้ให้เปลี่ยนรองเท้าแตะก็มีนะครับนี่ นี่ครับ ทางเขาอันนี้เป็น อันนี้เป็นลูกค้าหรือบ่ครับ หรือเป็น เป็นแม่ค้านะป๊าดโตแม่ค้างามขนาดนี้เลยวะนี่ โอ้ยนี่ครับ แม่ค้าขาย ขายของฝากนะครับ ร่มก็มีครับขนม อันนี้ อันนี้น้องอย่างครับ
ขึ้นตามพระพุ่มก็ได้บอก
น้องมีมี่
พี่น้องครับแม่ค้าขายขนมร้านนี้งามๆตาหักเนาะสบายดี
อ๋อเป็น เอ่อ
เราเราหุ่นน้ำแดง
นี่ครับ น้องมีมี่
สาวงามสาวงามท่าฝรั่ง
อ่า
น้องมีมี่เนาะ
ครับ
เจ้าขายหยัง
หรือว่าน้ำส้มก็ได้เนาะ
ขายขนมทั่วไป
ขายขนมทั่วไปเนาะ
อีกผู้หนึ่งให้เลยน้องอย่าง อันนี้น้องน้องอย่างครับ น้องนิว
น้องมิว
โอ้โดย อันนี้น้องมีมี่
มิว
น่าเห็นไหม
น้องนิวเนาะ
ครับ อ๋อโสดทั้งสองเลย
น้องนิว สาวท่าแขกครับสวยงามทั้งสองท่านเลย
อ๋อ อ๋อ ผู้หนึ่งอ๋อบ่โสดทั้งสอง <laughs> โสดทั้งสอง โสดตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่จะไม่โสดละ อ่า นี่ครับ น้องมีมี่นะครับ ครับน้องนิว อันนี้ก็เป็นขนมทั่วไปนะครับ ขนมทั่วไปเนี่ยนะครับกับเป็นภาพรวมนะครับ ของทางเข้าอ่าท่าฝรั่งวังสีคามนะครับ ด้านซ้ายมือเขาก็จะเป็นขนมของฝากนะครับ อันนี้น้องอย่างครับ อันนี้ ฮะ น้องจิ โอ้เป็นพ่อขายได้อยู่ป่ะครับ ลูกค้ากะซื้อเรื่อยๆแหละเนาะ อ๋อ อันนั้นเป็นน้ำผึ้งป่ะครับ โอ้เป็นน้ำผึ้งมียาพร้อมบ่สมุนไพร อันนี้รักษาทั่วไปป่ะครับหรือยังไงเป็นสมุนไพรเนาะ น้ำผึ้ง โอ้ นี่ครับ อ่ะ นี่นะครับ ภาพรวมนะครับ โอ้ นี่ครับ เรามาพบคนเหงาหนึ่งอัตรานะครับ นี่ครับ น้องตุ้ยนั่งรอประชาสัมพันธ์พี่อานักท่องเที่ยว น้องตุ้ยลองพามาหม่องนี้ได้อยู่ป่ะครับ นี่ตรง ตรงรูปหัวใจนะครับ นี่ น้องตุ้ยนะครับ พี อาร์ ท่าฝรั่งนะครับ เป็นมีนักท่องเที่ยวมาเมนไทยถ้าบ่เข้าใจยังก็สามารถสอบถามน้องตุ้ยได้นะครับ ตรงนี้ โอ้บ่ถึกฝนหลายโพดบ่ครับ ฮะ เออ นี่ เดี๋ยวเฮาเฮานั่งซุ้มไหนละตูบไหนเนาะครับเนี่ย
อ่าโดยอันแพยังว่างอยู่ที่จะลงอันไปนั่งเลย
บ่ นี่ตรงนี้เลยเนาะครับเนาะโอ้ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ที่เขาจะไปกินข้าวกัน
โซนนี้จะเป็นตั้งสูงสำหรับแขกที่ว่าอันต้องการนั่งตั้งสูงบ่อยากนั่งพื้น
ครับ อ่า ครับ นี่ครับ โซนนี้เป็นแบบเป็นโต๊ะนะครับ อยู่ ถ้าอยู่ฝั่งพุ้นก็จะเป็นโต๊ะญี่ปุ่นนะครับ นั่งพื้น อันนี้เขาก็นั่งเก้าอี้นะครับ นี่ครับป่ะเดี๋ยวเขาก็จะไปลง ไปรอกินข้าวแล้วครับอันนี้ นี่ครับ ซุ้มที่เฮาสินั่งกินข้าวกันนะครับ โอ้ร่มรื่นขนาดเลยครับทางนี้ เดี๋ยวจะพาย่าง จะพาเดินไป จนสุดนะครับ โอ้ ร่มรื่นขนาดครับ นี่ครับ น้ำจะเป็นสี มรกตหรือบ่อนะครับบ่แน่ใจนะครับเพิ่นเอิ้นว่าสีหยังนะครับ โอ้ สวยงามครับ สวยงาม ครับมาท่าฝรั่งนี่ก็ต้องกินอาหารบ้านเฮานะครับตำบักหุ่งนะครับ ส้มตำ อันนี้ก็ ไก่ย่างเนาะไก่บ้านไก่ลาบ
อันนี้มันจะเป็นปิ้งไก่นาป่งหมายความว่าปิ้งไก่นาป่งนี่เป็นปิ้งไก่ที่มีที่ขึ้นชื่อที่สุดในประเทศลาว
อืม
อ่ามันจะเป็นต้นใต้เขาเรียกว่าต้นตำรับอยู่ที่บ้านนาป่งแขวงสาละวันเนี่ย
บ้านนาโป่ง
เป็นแฟรนไชส์อะนะ
โอ
แม่นแล้วครั้บ
ก็ เป็นแฟรนไชส์ก็คล้ายๆ
ปิ้งไก่เขาสวนกวางมันเฮาอะไร
เขาสวนกวาง
แม่นแล้วครับ
นี่ครับ
ปิ้งไก่แซ่บ
เดี๋ยว กินกินจักเล็กจักหน่อยนะครับพอได้ออกเดินทางต่อ
ครับ
นี่แหละครับบรรยากาศ ท่าฝรั่ง เดี๋ยวกินข้าวกินปลาจักหน่อยก่อนนะครับ โอ้นี่ครับปลาครับปลา โอ้ปลาเยอะมากครับ เดี๋ยวเราจะเอาขนมปังนะครับลงไปโอ้ยนี่ครับ เป็นปลาธรรมชาตินะครับตัวนี้ โอ้นี่ครับนี่ครับนักท่องเที่ยวโอ้โหเริ่มจะเยอะแล้วนะครับตอนนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนะครับ นักท่องเที่ยว ที่ท่าฝรั่งนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะฮะ บรรยากาศนักท่องเที่ยว